กันและลดอุบัติเหตุทางถนนในวันนี้กับผมก็กราบเรียนความเป็นมาดังนี้ จังหวัดสุรินทร์โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์และหน่วยงานภาคีเครือข่าย
หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่ได้ ต้องร่วมมือร่วมแรงกันกับเครือข่ายทุกภาคส่วนหลายหน่วยงานอย่างแท้จริง โดยเฉพาะทุกท่านที่มาในวันนี้
สำหรับดำเนินการในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จำนวน 17 อำเภอ โดยมีวัตถุประสงค์โครงการดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มาจาก สห
หลากหลายมาใช้ และปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน ผมอยากเห็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ 2559 โดยเฉพาะการขับเคลื่อนงานของปลอดภัยระหว่างประเทศของกรมป้องกันอีก 5 ปีเต็มนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่ของปภเนี่ยนะผมก็รู้เป็นอย่างดีพอสมควร เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ กลไกศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน หรือสปท.อำเภอแบบสหสาขาวิชาชีพระดับอำเภอและ ให้เกิดสปท.อำเภอซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัด และผมขอขอบคุณและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดประชุมในครั้งนี้ก่อน และขอให้ผลบุญจากการที่ทุกท่านร่วมกันในการป้องกันการตายจากอุบัติเหตุทางถนนครั้งนี้ ส่งผลให้ท่านและ รองผู้อำนวยการ <coughs> วิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะจริงๆก็อยู่มหาลัยก่อนแล้วไปอื่นนะ แล้วก็มันอาจจะแซงในเร็วนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความจำเป็น มันไม่ต้องพูดถึง นะเห็นความสำคัญอยู่แล้วหลักการเห็นด้วย และสภาพปัญหาข้อเท็จจริงทุกวันนี้เป็นไงวันนี้มาที่อำเภอเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะได้ร่วมมือร่วมใจกันแต่อย่างเวลาเราบอกว่าเรา admit เท่าไหร่ admit เท่าไหร่เนี่ย ของ
ประสงค์ของการจัดงานนะคะท่านหัวหน้าคะ
ครับก็ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับ ศูนย์สวทอำเภอซึ่งมีหน้าที่ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ระดับอำเภอที่ต้องประสานงานกับ ส่วนราชการต่างๆระดับอำเภอและท้องถิ่น ซึ่งการดำเนินการที่ผ่านมาก็จะมีการดำเนินการเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ซึ่งมีงบประมาณจาก ส่วนกลางมาแต่ในปัจจุบันอุบัติเหตุทางถนนซึ่งของประเทศไทยก็ขึ้นมาอันดับ2ของโลกแล้วดังนั้นศูนย์สวทอำเภอจะต้องมีการขับเคลื่อน การจัดกิจกรรมวันนี้ก็เพื่อให้ศูนย์สวทอำเภอ เป็นการพูดคุยนะครับก็จะไม่เชิงบรรยายก็ที่จัดโครงการครั้งนี้ขึ้นมา ก็ ทางปภเนี่ยจะไม่มีปภอำเภอ ดังนั้นงานทุกงานก็จะต้องฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆฝากป้องกันในการดำเนินการ ก็เห็นใจ
เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ กลไกศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนหรือสปท.อำเภอแบบสหสาขาวิชาชีพระดับอำเภอและ